แนะนำเพื่อการแบ่งปันข่าวสารและติดตามวิดีโอใหม่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีข่าวด่วนที่ทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทั่วประเทศจับตามองนาทีสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยรับตัวจ่าเอ็มผู้ต้องหาคดีสังหารอดีตสสกัมพูชา จากกัมพูชาเข้าสู่ประเทศไทยผู้ต้องหาอยู่ในสภาพเครียด และรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ และการอัปเดตเรื่องราวล่าสุดแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ก่อนใคร ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ ใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้มนาทีตำรวจคุมตัวจ่าเอ็มมือยิงลิมกิมยา จากกัมพูชาถึงไทยเจ้าตัวเครียดรับสารภาพทุกข้อหายังไม่ซัดทอดถึงใครคุมตัวสอบเพิ่มสน.ชนะสงคราม หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา 11 มกราคม 68 พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล และชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางจากกองบินตำรวจท่าแรง โดยได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์จำนวน2 ลำเพื่อไปรับตัวนายเอกลักษณ์แพน้อย หรือจ่าเอ็มผู้ต้องหาในคดีสังหารอดีตสสกัมพูชาจากจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วหลังทางการกัมพูชาส่งมอบตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย โดยพลตำรวจโทสมประสงค์ บอกก่อนเดินทางว่าขั้นตอนวันนี้ไม่มีอะไรมากเนื่องจากคดีนี้ตำรวจได้สืบสวนจนหลักฐานแน่ชัด และได้มีการออกหมายจับจากนั้นมีการประสานทุกอย่างจนทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน จึงได้ประสานความร่วมมือ โดยผู้บังคับบัญชา และรัฐบาลให้ความสนใจในคดีนี้จนประสาน และได้รับตัวกลับมาในวันนี้ ซึ่งขั้นตอนการจับกุมหากเท้าของผู้ต้องหาเหยียบแผ่นดินไทย ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนตามหมายจับหลังจากนั้น ก็จะนำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนที่สนชนะสงครามเพื่อตามขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งการปฏิบัติในการควบคุมตัวนั้น จะเป็นตามยุทธวิธีที่ได้ฝึกมารวมถึงมีชุดเจ้าหน้าที่ในการควบคุมตัวผู้ต้องหาสำหรับขั้นตอนการส่งตัวจ่าเอ็มให้กับตำรวจไทยในวันนี้ จะมีรองผบ.ตำรวจกัมพูชา เป็นผู้มาส่งตัวผู้ต้องหาด้วยตนเองบริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาจุดผ่านแดนถาวรบาลคลองออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยหลังจากรับตัวพนักงานสอบสวนจะอ่านหมายจับจ่าเอ็มในความผิดตามหมายจับฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร ซักถามคำให้การในเบื้องต้นและแจ้งสิทธิตามกฎหมาย ซึ่งทุกขั้นตอนหลังรับตัวจะมีการบันทึกภาพตามหลักของพรบอุ้มหายจากนั้นจะคุมตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับมาที่กองบินตำรวจท่าแร้งทันทีแล้วจะนำตัวเข้าไปที่สวนชนะสงครามเพื่อทำการสอบปากคำโดยละเอียด และจะส่งตัวไปฝากขังในเช้าวันจันทร์ที่ 13 มกราคม ต่อมาเวลาประมาณ 11:30 น.ตำรวจกัมพูชาได้นำตัวจ่าเอ็มมา มอบให้กับชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจคันบาลก่อนที่สารวัตรจะอ่านหมายจับให้ผู้ต้องหาได้รับทราบหลังอ่านหมายจับเสร็จพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ถาม จ่าเอ็มผู้ต้องหาว่าจะรับสารภาพหรือไม่ก่อนที่จ่าเอ็มจะตอบว่ารับสารภาพทุกข้อกล่าวหาต่อหน้าพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจากนั้นได้พาตัวมาที่สภ.คลองลึก เพื่อลงบันทึกจับกุมก่อนจะพาไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาดำเนินคดีที่สน.ชนะสงคราม ล่าสุดเวลา 13:45 น.เฮลิคอปเตอร์ของพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล และชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางถึงกองบินตำรวจ โดยขณะที่ลงจากเฮลิคอปเตอร์นายเอกลักษณ์หรือจ่าเอ็มได้สวมเสื้อยืดสีขาวและเสื้อเกราะกันกระสุนกางเกงสีน้ำตาลหมวกสีขาวพร้อมสวมแมสจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการควบคุมตัวนายเอกลักษณ์ขึ้นรถตู้ฮุนไดสีขาว โดยมีรถคุ้มกันของหน่วยอรินทราช 26 ทั้งหน้าและหลัง พร้อมกำลังพลของหน่วยอรินทราชพร้อมอาวุธครบมืออีกหลายนายคอยดูแลความเรียบร้อยพลตำรวจโท สมประสงค์เปิดเผยว่าจากการซักถามเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันสมควรยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดซึ่งใช่เหตุในเมือง ซึ่งในรายละเอียดต่างๆยังไม่ได้ข้อมูลอะไรชัดเจนเบื้องต้นตนมีหน้าที่ไปรับตัวผู้ต้องหา เพื่อนำมาส่งต่อให้กับทางพลตำรวจโทสยามได้ดำเนินการนำตัวไปสอบสวนต่อ สำหรับในประเด็นอื่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนสั่งการหรือไม่หลบหนีไปยังประเทศกัมพูชามีผู้ใดให้การช่วยเหลือหรือไม่ และเรื่องเส้นเงิน 60,000 บาทที่เข้ามายังบัญชีตัวผู้ร้ายและสาเหตุแรงจูงใจในการก่อเหตุว่า จะเกี่ยวพันการเมืองหรือไม่รวมไปถึงตัวผู้ชี้เป้า และผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆนั้นยังไม่ทราบรายละเอียดเนื่องจากว่าในวันนี้เพียงแค่ไปรับตัวมาซึ่งหลังจากนำตัวส่งให้กับทางบชน.แล้วกระบวนการสอบสวนถึงจะเริ่มขึ้น เบื้องต้นจากที่ตนสังเกตสีหน้าของผู้ต้องหานั้นก็ดูเครียดแต่นิ่งไม่ได้พูดอะไรเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า จากการไปรับตัวผู้ต้องหามามีข้อแลกเปลี่ยนอะไรกับประเทศกัมพูชาหรือไม่พลตำรวจโทสมประสงค์ยืนยันว่าไม่มี ด้านพล.ต.ท.สยามกล่าวว่าสำหรับการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นจะต้องสอบปากคำตัวผู้ต้องหาและขยายผลเพิ่มเติมก่อนว่า มีผู้ใดบ้างหากพบว่ามีผู้ใดที่เกี่ยวข้องก็จะมีการดำเนินคดีอย่างแน่นอนทั้งตัวน้องสาวและตัวคนชี้เป้า 10 ประเด็นพิเศษของข้อความนี้ 1. การจับกุมและส่งตัวผู้ต้องหาจ่าเอ็มผู้ต้องหาในคดีสังหารอดีตสสกัมพูชาถูกจับกุม และส่งตัวกลับประเทศไทยด้วยความร่วมมือจากทางการกัมพูชา 2. การประสานงานระดับสูง ปฏิบัติการครั้งนี้มีผู้บัญชาการระดับสูงของตำรวจไทย เช่นพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม และพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีร่วมดำเนินการ 3. การส่งตัวด้วยมาตรการเข้มงวด ผู้ต้องหาถูกส่งตัวที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญประเทศ และถูกนำตัวด้วยเฮลิคอปเตอร์พร้อมเจ้าหน้าที่ติดอาวุธ 4. การรับสารภาพจ่าเอ็มรับสารภาพทุกข้อกล่าวหารวมถึงข้อหาฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อนและพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร 5. กระบวนการทางกฎหมาย หลังการส่งตัวผู้ต้องหาถูกนำตัวไปสน.ชนะสงครามเพื่อสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมาย 6. ข้อสงสัยแรงจูงใจทางการเมือง ตำรวจกำลังสืบสวนว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุอาจเกี่ยวข้องกับการเมือง โดยเฉพาะข้อความในแชทที่พาดพิงถึงอดีตนายกไทย 7. การขยายผลการสืบสวน เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบผู้ที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นผู้ชี้เป้าผู้ช่วยเหลือ และเงิน 60,000 บาทที่เข้าบัญชีของผู้ต้องหา 8. สังเกตอาการผู้ต้องหาจ่าเอ็มมีสีหน้าเครียดแต่ยังคงนิ่ง และไม่พูดอะไรมากนักระหว่างการส่งตัว 9. ความร่วมมือจากกัมพูชา ทางการกัมพูชาส่งตัวผู้ต้องหาอย่างเป็นทางการโดยมีรองผบ.ตำรวจกัมพูชามาส่งมอบด้วยตนเอง 10. คำให้การของภรรยาผู้เสียชีวิต ภรรยาของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า ไม่รู้จักกับผู้ต้องหาและเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเพียงเท่านั้น และสำหรับข้อมูลของคนชี้เป้านั้นยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้ ได้เบื้องต้นทราบว่า เป็นคนประเทศกัมพูชาหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างชัดเจนใจว่า สามารถนำตัวของผู้ชี้เป้ามาดำเนินคดี ได้ ส่วนเรื่องผลตรวจอาวุธปืนนั้น จะต้องรอข้อมูลจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจก่อน เบื้องต้นจากการซักถามภรรยาผู้เสียชีวิตนั้นตัวภรรยาไม่รู้จักกับตัวผู้ต้องหาแต่อย่างใดผู้เสียชีวิต และภรรยาเดินทางมาประเทศไทยเพื่อมาเที่ยวเท่านั้น เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเหตุการณ์ดังกล่าวคิดว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าหรือมีการวางแผนพลตำรวจโทสยามกล่าวว่าคิดว่าน่าจะเป็นการวางแผนเพราะมีการล็อกเป้าอย่างชัดเจนและเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่ ถามต่อว่าในแชทของผู้ต้องหาที่ระบุถึงอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จะมีการตรวจสอบหรือไม่พลตำรวจโทสยามกล่าวว่าตรงนี้ จะต้องรอสอบสวนก่อนแต่เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้มีข้อมูลในเรื่องนี้การจับกุมและส่งตัวผู้ต้องหารายละเอียดเพิ่มเติมเศร้า จ่าเอ็ม นายเอกลักษณ์แพน้อยผู้ต้องหาในคดีสังหารอดีตสสกัมพูชาถูกจับกุมตัว โดยทางการกัมพูชา หลังจากที่พยายามหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านภายใต้ความร่วมมือระหว่างตำรวจไทย และกัมพูชากระบวนการเริ่มต้นจากการสืบสวนของตำรวจไทยจนพบหลักฐานชัดเจน และออกหมายจับก่อนประสานงานกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชา เมื่อทางการกัมพูชาตรวจพบตัวผู้ต้องหาได้มีการควบคุมตัวไว้ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว และจัดพิธีส่งตัวอย่างเป็นทางการโดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกัมพูชา เป็นผู้นำตัวส่งให้แก่ฝ่ายไทย ในระหว่างการส่งตัวจ่าเอ็มถูกควบคุมตัวอย่างเข้มงวดพร้อมด้วยชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจติดอาวุธครบมือ และเมื่อผู้ต้องหาเหยียบแผ่นดินไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยได้อ่านหมายจับเพื่อให้ทราบถึงข้อกล่าวหาทั้งหมดได้แก่การฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อนการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควรและข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กระบวนการจับกุมและส่งตัวนี้เป็นตัวอย่างของการทำงานร่วมกันระหว่างสองประเทศที่มีเป้าหมายร่วมในการรักษาความยุติธรรม และดำเนินคดีผู้กระทำผิดตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด การปฏิบัติการจับกุมและรับตัวจ่าเอ็มในครั้งนี้เปรียบเสมือนงานโหมโรงแห่งความยุติธรรม ที่เกิดจากความร่วมมืออย่างเหนียวแน่นระหว่างสองแผ่นดิน โดยมีผู้บัญชาการระดับสูงของไทยเป็นผู้นำการประสานงานกับกัมพูชา เพื่อให้แสงแห่งความจริงปรากฏแก่สังคม ด้วยความมุ่งมั่นของพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เริ่มต้นแผนการอย่างรอบคอบเสมือนช่างปั้นที่บรรจงวาดลวดลายอย่างปราณีตบนผืนผ้าใบ เพื่อให้ทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความสมบูรณ์แบบ ทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์เปรียบได้ดัง วิหคทองคำ ที่มุ่งสู่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญประเทศ ซึ่งเป็นสถานที่ที่แสดงถึงมิตรภาพและการเคารพในกฎเกณฑ์ระหว่างสองแผ่นดิน เมื่อมาถึงจุดหมายเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชา เช่นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มอบตัวผู้ต้องหาให้กับทีมไทยอย่างเป็นทางการภายใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเคารพและความโปร่งใส กระบวนการครั้งนี้ไม่เพียงแค่สะท้อนถึงศักยภาพของตำรวจไทยที่สามารถติดตาม และประสานงานจนจับกุมผู้ต้องหาได้สำเร็จ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงจิตแห่งมิตรภาพ ที่ทั้งสองประเทศมีต่อกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สืบทอดมาจากความสัมพันธ์อันยาวนาน การประสานงานครั้งนี้เป็นมากกว่าความสำเร็จทางกฎหมาย แต่คือบทกวีแห่งความสามัคคี ที่ขับขานขึ้นจากหัวใจของเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศ เพื่อคืนความยุติธรรมสู่สังคมไทยอย่างสมบูรณ์ การสอบสวนเพื่อเปิดเผยความจริงหลังจากที่จ่าเอ็มถูกควบคุมตัวมายังสนชนะสงครามเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มต้นกระบวนการสอบสวนอย่างละเอียด เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับแรงจูงใจ และบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมการซักถามครอบคลุมประเด็นสำคัญ เช่นการวางแผนล่วงหน้าการหลบหนีไปยังประเทศกัมพูชารวมถึงผู้ที่อาจให้ความช่วยเหลือ ประเด็นที่น่าสนใจยังรวมถึงเงินจำนวน 60,000 บาทที่เข้าบัญชีผู้ต้องหา ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการดำเนินการในคดี หรือแม้กระทั่งการตรวจสอบว่ามีส่วนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ทางการเมืองหรือไม่ กระบวนการสอบสวนนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการขยายผลไปถึงบุคคลอื่น ๆ ที่อาจเกี่ยวข้องรวมถึงผู้สั่งการ และผู้ชี้เป้าเจ้าหน้าที่มุ่งมั่นที่จะเปิดเผยความจริงทุกแง่มุม เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมเป็นไปอย่างโปร่งใส การควบคุมตัวจ่าเอ็มครั้งนี้ ได้รับการปฏิบัติด้วยมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด ตั้งแต่การรับตัวจากกัมพูชา จนถึงการส่งตัวมายังสนชนะสงครามผู้ต้องหาถูกควบคุมตัว โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจติดอาวุธครบมือจากหน่วยอรินทราช 26 ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จ่าเอ็มถูกนำตัวขึ้นรถตู้ฮุนไดสีขาว โดยสวมเสื้อเกราะกันกระสุนหมวก และแมสเพื่อป้องกันความเสี่ยงใด ๆ ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางนอกจากนี้การเคลื่อนย้าย ยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประกบตลอดเส้นทาง เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ต้องหาจะมาถึงสถานที่สอบสวนโดยปลอดภัย มาตรการรักษาความปลอดภัยนี้สะท้อนถึงความสำคัญของคดี และความรอบคอบของเจ้าหน้าที่ที่ต้องการปกป้องไม่เพียงแต่กระบวนการสอบสวน แต่ยังปกป้องข้อมูลที่อาจมีผลต่อความยุติธรรมในคดีนี้ ใช่ครับมันช็อกมาก แค่ 60,000 บาท แต่กลับกลายเป็นส่วนสำคัญในคดีที่ร้ายแรงขนาดนี้มันแสดงให้เห็นว่าแม้ แต่จำนวนเงินเล็กน้อยก็สามารถนำไปสู่ผลกระทบใหญ่หลวงได้ โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวข้องกับการวางแผนหรือแรงจูงใจส่วนตัวบางอย่าง มันทำให้เราต้องคิดว่าอะไรที่จริงๆแล้วเป็นเหตุผล หรือการเชื่อมโยงที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หวังว่าในการสืบสวนจะสามารถเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้ามีอะไร การรับสารภาพและการให้การเบื้องต้น เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มการสอบปากคำจ่าเอ็มในเบื้องต้นเขาได้ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ซึ่งรวมถึงข้อหาฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อน และพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันสมควรถึงแม้ จะรับสารภาพแต่ยังคงไม่มีการซัดทอดถึงบุคคลอื่น หรือขยายผลเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของคนอื่นๆในคดีนี้ ในระหว่างการสอบสวนจ่าเอ็มได้แสดงอาการเครียด และไม่พูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ว่า จะมีคำถามเกี่ยวกับการเชื่อมโยงการเมือง และบุคคลอื่นที่อาจเกี่ยวข้องในคดีนี้ก็ตาม โดยเจ้าหน้าที่มุ่งหวังว่า จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นจากการสอบสวนที่ดำเนินต่อไป กระบวนการทางกฎหมายหลังจากการรับตัว หลังจากการรับตัวจ่าเอ็มจากกัมพูชา และการรับสารภาพในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยมีการอ่านหมายจับ และทำการบันทึกภาพการจับกุมตามกฎหมาย เพื่อให้กระบวนการอุ้มหาย และการปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนเป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนด หลังจากนั้นจ่าเอ็มถูกนำตัวไปที่สนชนะสงคราม เพื่อทำการสอบสวนต่อเนื่องในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจการเชื่อมโยงกับบุคคลอื่น และรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการสอบสวนในขั้นตอนนี้ จะมีผลต่อการขยายผลและการดำเนินคดีต่อไป ในการสอบสวนที่ดำเนินไปอย่างเข้มข้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มขยายผลและตรวจสอบถึงการช่วยเหลือจากบุคคลอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของจ่าเอ็มไปยังประเทศกัมพูชา รวมถึงการหาผู้ที่อาจจะเป็นผู้สั่งการหรือมีส่วนร่วมในการวางแผนสังหารอดีตสสกัมพูชา ทีมสืบสวนยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการเชื่อมโยงบุคคลที่อาจให้ความช่วยเหลือ หรือผู้มีส่วนร่วมในการกระทำผิดนี้ แต่การสอบสวนเบื้องต้นจะมุ่งไปที่การตรวจสอบข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนจ่าเอ็ม และการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมที่อาจจะนำไปสู่การกระทำผิดนี้ คำถามสำคัญที่ถูกถามถึงในการสอบสวนคือการเชื่อมโยงระหว่างคดีนี้กับการเมืองไทย โดยมีการสอบถามเกี่ยวกับแชทข้อความของจ่าเอ็มที่อาจเกี่ยวข้องกับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับประเด็นนี้ และต้องการรอการสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและชัดเจน การสืบสวนเกี่ยวกับการเมือง และความเชื่อมโยงที่อาจมีส่วนร่วมในคดีนี้ จะมีผลต่อการตัดสินใจในการดำเนินคดี และอาจเป็นปัจจัยสำคัญในการคลี่คลายคดีอย่างสมบูรณ์ การตรวจสอบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญในการสืบสวนในคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเพื่อยืนยันว่าอาวุธที่ใช้ในการสังหารนั้นถูกต้องตามหลักกฎหมาย และมีความเชื่อมโยงกับการกระทำผิดในคดีนี้หรือไม่ ผลการตรวจสอบอาวุธปืนนี้ จะเป็นข้อมูลสำคัญในการประสานกับการสอบสวนอื่น ๆ และสามารถช่วยในการยืนยันความถูกต้องของคำให้การจากผู้ต้องหา และสืบหาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมได้ สรุปพิเศษ การสอบสวนในคดีนี้ไม่เพียงแต่จะเปิดเผยแรงจูงใจเบื้องหลังเหตุการณ์สังหาร แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานตำรวจทั้งในประเทศและต่างประเทศ และการเชื่อมโยงกับประเด็นการเมืองที่อาจมีผลต่อการตัดสินคดีในอนาคตข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนในแต่ละขั้นตอน จะมีผลในการขยายผล และการทำให้กระบวนการยุติธรรมเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ในสังคมของเราหากใครทำผิดแล้ว ก็ไม่สามารถหลีกหนีจากการถูกลงโทษได้ความยุติธรรมจะต้องมีการปฏิบัติอย่างเต็มที่ ดังนั้นเราควรหลีกเลี่ยงการกระทำที่ไม่ดี และเลือกที่จะรักและดูแลกันและกันแทน เพียงแค่เราทุกคนรักและเคารพกัน ก็จะทำให้สังคมเราเป็นที่ที่น่าอยู่มากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ